แล้วก็สิใส่ไม้ งอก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 ลงก็แล้วจ้ะ ซ้ำนี่ก็เอี่ยมนี่ได้บักหลายเด้นี่ ห้างน้อยซ้ำนี่ โอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะหมู่เจ้าเบิ่งลมเบิ่งลมพุ่นน่ะลมมาแต่ละบาทโอ้ โอ้ลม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  ขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลยสองสาวขอบคุณค่ะ ฝนตกไหมยายลุยถามว่าฝนตกไหมไม่ตกจ้า ตกได้3 มื้อแล้ว4 มื้อ ตกแล้วตกบักแห้งวันนี้มันก็เลยแมงกอกมันเลยออก กินเป็นบ่ ไม่รู้กินเป็นบ่ นอนกินสบายเลยเต้าแฝดจ้ะ นอนนั่งสิแหละนอนใส่ กินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปกินค่อยไปนอนลูกค่อยไปนอน อึ๊บ น้องเป็นสาวขอนแก่นเพิ่นบอกกับพ่อเพิ่นเมื่อเช้านี่พ่อเพิ่นโทรมาเพิ่นว่า อันเพิ่นอยู่ขอนแก่นเพิ่นว่า <laughs> พ่อว่า อันจกมันกอกไว้ให้พ่อกินแน่เด้อ ไม่กินดอก ไม่กินดอก
มดแดง
มดแดง มดแดง ตำบักหุ่งตำบักพริกแห้งไหมพี่น้อง กระเทียมเขาหมดตัวนี่ไหม
มากินไก่เยอะมดกัด
เออมดกัด
พลอย
เออ เออมดกัดโอ้อย่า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 โนโน
อย่าอย่า
อย่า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 เพชรอย่า อย่าเพชรอย่า เพชรอย่าเพชร เพชรตัดเพชรเพชรตัดเพชรเพชรตัดเพชรตัดกับเพชรตัดเพชรตัดกับเพชรตัดเพชร เพชรตัดเพชรเพชรตัดเพชรเพชรโอ้ยมือผู้ใดนี่อาจ้อยมือผู้ใดนี่แม่ขาผู้ใดนี่แม่ ขาพลอย ขาใครส่งดาวให้หนู200 ดวงโอ้ยกระจกเย็บมันหลุด อ๋อเขาเต้นมาเดียวไหม เล็กหน่อยมุนี่ไหม เอาอย่างลูก ฮะ ไหนไหน โอ้ โอ้
ก่อนยิ้มก่อน
เอายิ้มก่อน <laughs> กินนมก่อนค่อยยิ้มได้ไหม ยิ ขากล้องเขาว่ามันกล้องเขาก็ถ่ายแต่รูปข่อยอยู่นี่
ไว้
ไหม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  พอไหมพอไหมพอไหม พอไหมพอไหมพอไหม เล่นน้ำเลยเล่นน้ำแล้วล่ะ เล่นน้ำแล้ว
เย็นน้ำ
ดีเล่นน้ำแล้ว บอกเขาบอกยังไง ดีอย่าเล่นน้ำนะบอกก่อน
เย็นน้ำนะ
<laughs> ดีไม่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 ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ ไม่ได้เล่นไม่ให้เล่นไม่ให้เล่น
คอย
เอาเล่นต่อเล่นขายของต่อลูกเล่นขายของต่อนะอิ่มแล้ววางไว้นะคะเอามาวางไว้ลูกเอาวางไว้นะโอเคโอ้ยเหลือเท่ากันเลย เหลือเท่ากันเลย เดี๋ยวยายจะเด็ดปีกแม่กอกต่อ มาลุมปุ่มปุ่มมาลุมปุ่มปุ่มมาลุมปุ่มปุ่ม เอาไว้นี่ก็เขาจะอ่านคอมเมนต์อะไรสักนี่ อึ๊บ น่ารัก ขอบคุณค่ะ น้องสองคน กินเป็นทุกอย่าง เพื่อนผู้นี้บ่กินแมงกอกของเช้านี่เผ็ดแต่ว่าพอให้กิน ลองเอาให้กินเบิ้ง ว่าเขาสิกินบ่ มันต้องลอง บอกต่อ เต้าแฝดน่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กินข้าวกับแมงแสบบ่จากว้ายกับแก้วบองว่าต้องห่วงเลยแสบปะค่ะ แก้วประเดกบอง บะเนน กับแมงกอกทอดใส่รสดีเล็กน้อยซะละ นี่เห็นบ่ เนี่ยไข่มันเนี่ย ไข่มันเนี่ยท้องมันแตกอยู่แต่ว่าไข่อยู่ในหนึ่งมันเป็นเท่าใดบัดนี้มันออกมาไข่ คันมันออกมาสิคันเฮาว่าไปเอากัน อ๋อ คันเฮาว่าไปเอาสิมันกะ แมงหนูกินมัน
ก็กลัวน้อยกลัว
น้อยกลัวที่ไหนลูกไม่ใช่ ไหนใครมาไม่มีใครมา ไม่มีใครมาลูก ไม่มีใครมา
น้อยมาแล้ว
โอ้ยไม่ได้มาโอ้ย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  โอ้ยอย่ามาเต้นเด้งดึงตรงนี้นะ โอ้ กล่องใส่ว่าได้ดูดีหรอก แม่นางเหรอหรือใครมาดูสิ โอ้ตามาแล้ว ตามาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
ตาเล่มาแล้ว
หนู ไม่หนู
เฮ้ยดึงห่วยมันเจ็บขาห่วย ตาป้า <laughs> ตาได้น้องใหม่ใหญ่มาพี่น้อง ป้า พูดอ่ะ <laughs> มี หมดนะโอ้โอ้โอ้หมดนะพี่น้องน้องใหม่น้องหนึ่งแกงใส่บ่นี่ อย่ามาจับนะไม่ได้ห้ามมาจับ ลืมบอกว่าเอาตักมาจากงามาเสียบเนี่ย อันนี้พักค่ะอย่านั่งนี่หนีก็มี มาเจบี บีจ้ามาเอาไปปอก นอบอกไงเลย แกงหน่อใหม่ต้องกินคาบเดียวเด้พี่น้องกินหลายคาบบ่แซ่บ กินแล้วก็ กินฮ้อนๆ เราก็เอิ้นพี่น้องมากินพร้อมมันยังแซ่บอร่อย
วันจูจี3 4 5 6 3 4 5 6
ปาด หลายว่าเขาหน่อใหม่เพิ่น
นี่สองนอน
นี่
บ้าบอกสองนอน
เออเอามาต้มไปกินกรุงเทพก็ว่าเป็น ต้มแล้วเขาก็เอาใส่ตู้
แต่รู้ว่าแต่
จ๋าจ๋าจ๋า ว้ายขี้แตก <laughs> ขี้แตกเลย มา อื้อบักหนักเลยเนี่ยอื้อกะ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  เอามีดซอดเจาะเจาะเจาะก่อนนี่ปวดกัน นี่มีดบาง เดี๋ยวพี่เก็บขี้มาค่อย แตกหมดแล้ว เอาไปซับเรื่อง ซับจังจ้า ซับแม่งกอกบ่ แม่งกอก แม่งกอกโอ้เหม็นผักขา เหม็นบ่ แกงใส่ไก่โอ้ทอดใส่ไข่เนาะผักขากับบ่เอือดได้บ่นี้น้ำหัวพ้นเอ้ยงามคักคุณ แม่มึง ยอดผักขามัน ฝนตกเลยบ่อืดในอยู่ในกิน เหม็นไว้ เออเอาโตมันบ่ไข่หรอไปเฮ็ดเล่นรถ ส่งดาวให้10 ดวงขอบคุณค่ะ น้องพลอยน้องเพชรตะหักจ้ะ เอาไปได้เงี้ยหรอบ่
ไม่ใช่ตรงนี้เนี่ย
อันมหันมันต้มแหนง มานี่ก็สิแกงเนาะ <laughs> เอาขันทอดแล้วมันแซ่บกว่ากันเจ๊
ทอดแล้วค่อยแกงจะอร่อย ถ้าเราไปแกงเลยมันจะเหนียว
เอาดูหน้าดิหน้าเป็นอะไรดูสิ ตาหันหน้ามาสิ อยู่แว่นตาน่ะมันเป็นตุ้มแดงๆสองตุ้มเลย พ่อทำไมไม่บอกรถเขาไปไทยล่ะ
โอ้ยินยังไงยาก
บอก
เสียเกิน ไอ้ยางก็ตาย
ไม่ทำบุก ไม่ทำบุก
ไม่ทำบุก อ้าวหางแมงกอกเสียเบิดเหรอ แม่ปาดแมงกอกข่อย <laughs> ด่าตาแม่ผู้วู้อยู่อุ้ยมันคือเห็นตะปูแท้ <laughs> ว้า โอ้ยทำแมงใจหมดแล้วอุ้ยตายแล้วหมดเลย เว้ย ไปจอไข่ข่อยหมดละรถ ไอเลยจะไปไหนก็ไปเลยไป นี่ใครมันกอกข่อยออกเบิด ไปเลยไปไหนก็ไปเลย no no no
เมีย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 
เอาเนี่ยเอาคกกับสากนี่ตำกันเนี่ยเอา คกกับสากไม่ใช่หนูนี่แม่คกสองอันใส่น่องอันนึง สากที่ใส่น้อมัน สากบ่เห็นว่ะ สากบ่เห็นเลย
มันไม่ตามนี่คือผัก
ไหน
ผัก
อ๋อผักเอาผักมาตำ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 ส้มตำให้กินหน่อยไป โอเค ตำส้มตำให้กินหน่อยนะ ตำส้มตำทั้งทีต้องตำให้ดี ถ้าเบิ้งข่อยอย่างเงี้ยไข่มดแดงให้ร้านข่อยได้พี่น้องเจ้าถ้าเบิ้ง
No.
ข่อยว่าว่างก่อน ต้องมีฝีมือ ยาแตนมาเด้อยาแตนสิแกงหน่อไม้สิแม่กอกสู้กินเนี่ย มาเด้อยา เป็นยาได้ล่ะ ยาจ๋า ยาแตนมากินตำส้มนี่น้องพลอยกำลังตำส้มให้กินเนี่ย
แต่ตอนวันน้ำอยู่สูงเนี่ย
เสร็จแล้ว
บอกย่าก่อนให้ย่ามากินเร็วเสร็จหรือยัง
ไอ้มดแดงก็ไม่แน่ใส่ปาก
เสร็จแล้ว
เรียกย่าก่อน เรียกย่า ย่าจ๋า ย่าแตน แม่แอนจ๋า มาดูนี่มาดูนี่พี่พลอยตำส้มให้กินอยู่เนี่ยเอาใส่หน่อย ใส่หน่อย ใส่หน่อยใส่มะเขือเทศหน่อย ใส่มะละกอหน่อย บีบมะนาวใส่ น้ำตาลใส่ น้ำปลาใส่ ชูรสใส่ อะไรอีก อะไรอีก มะนาว หัวพริก มะเขือเทศ อหย่างแน่ แม่ จะกระบอกหอยน้ำปัง เฮ้ย หนาเลย โอ้ย
มีเสียงไทย
อ๋อ เสร็จแล้วเหรอคะ
ใส่พริก
โอ้ ใส่พริก แล้วใส่อะไรอีก
พริก
มะเขือเทศ มะนาว น้ำตาล ชูรส อุ้ย ปลาร้า <laughs> ปลาร้าไหม ตำพริกใส่กระเทียม